ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ
ใครที่ง่วงนอนหรือแบบ หลับอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าคุณเพลียๆอย่างเงี้ย ถ้าเพลียๆอย่างเงี้ยทานนี่เลย กาแฟพี่ไผ่
คุณจะนอน
นี่นะครับทานกาแฟพี่ไผ่นะครับทุกคน เดี๋ยวคุณจะสดชื่น ผมบอกตอนเช้าผมจะให้คุณออฟปุ๊บตื่นมาปุ๊บ ทานกาแฟพี่ไผ่
ไม่ได้การรีวิว
สดชื่น อ่าสดชื่นแน่นอน เพราะว่า กาแฟพี่ไผ่นะครับใครที่ ใครที่ทานนะครับผมบอกเลยว่า สดชื่นแน่นอนหอมสมุนไพรนะครับผมก็อย่างเนี้ยทำงานหนักนะครับเพลียๆนะครับผมก็ ตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาก็จะได้ทานนะครับผมอ่า รีบกดนะครับอีกสามนาทีเท่านั้นนะครับผมสำหรับกาแฟพี่ไผ่นะครับ นอนแล้วจ้าเบบี้ โอเคครับทุกคน ทานได้นะครับผมบอกเลย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันมันแจกด้านบนได้ด้วยเหรอ เออไม่ได้แจกด้านบนได้ด้วยนะ เอาละครับประมาณนี้ครับชน
สวัสดีแม่ๆทั้งเก้าร้อยสามสิบท่านนะครับ